สวัสดีค่ะ Mitsubishi Strada นะคะ ในวันนี้ก็มาแนะนำรถกระบะตอนเดียวนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ วิ่งเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกได้สบายนะคะทุกท่าน เป็นรถมือสองปี ศูนย์สี่ นะคะ Mitsubishi Strada นะคะ เจ้าของต้องการขายตามสภาพนี้เลยค่ะทุกท่าน ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างไม่ดังค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ มีเล่ม มีชุดโอนครบเลยค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปเลยนะคะ ภายในก็มีเบาะขาดนะคะทุกท่าน สีซีด มีตำหนิตามรูปนี้นะคะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่สาย ห้า จังหวัดนครปฐมนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักเข้าไปได้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเจรจาต่อรองราคา เน้นติดต่อเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป สำหรับในวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกับแอดมินได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ